พี่น้องตอนนี้ผมเข้ามานั่งอยู่ในร้านอาหารครับ เพราะว่าข้างนอกนี่ สามสิบแปด องศาโอ้โหเมืองไทยปีนี้นี่หนักหนาสาหัสจริงๆ แล้วมานั่งกินน้ำชาชักครับ อร่อยมากเลย แล้วก็ห้องแอร์ด้วย ผมอยู่ตรงนี้นี่พี่น้องอาจจะคิดว่าเอ๊ะผมอยู่ในภัตตาคารหรือร้านอาหารอะไร เป็นร้านอาหารที่ผมก็ตกใจเหมือนกัน น้องๆก็บอกว่าอร่อย และอาหารส่วนใหญ่เนี่ยแม้ว่าร้านจะเป็นร้านมุสลิมนะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพี่น้องต่างศาสนิก ซึ่งก็ดีเหมือนกันได้รู้จักมุสลิมว่าเราทำอาหารเป็นยังไง เพราะจริงๆแล้วเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันใช่ไหมฮะ ผมนั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะครับ บังหมัดนะครับ เดี๋ยวให้บังหมัดได้ทักทายพี่น้องเลยผมทักทายก่อนอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะสลามครับผม
สบายดีนะบังนะ
อัลฮัมดุลิลละห์บางวันนี้
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์เมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลย กลายเป็นเวลาที่ไปทำนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย แล้วก็มีพี่น้องไปตามตามรอยฮูเซนไปกินนู่นกินนี่ผมก็เลยต้องแบบเฮ้ยไม่ได้เลยเว้ย
ครับผม
ถ้ามันไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าไม่อร่อย
ครับผม
ถ้ามันดีมันก็ต้องบอกว่าดี ผมก็เลยมาทานก่อนเลย ปรากฏว่าอร่อยจริงๆไม่ว่าจะเป็นไก่เกยอะไรร้านเนี่ย
ได้บาง
Zaza Chicken ต้นตำรับไก่ทอดหาดใหญ่ แต่ที่นี่ไม่แพ้กันเลย
ครับผม
มีวิธีการทำยังไงและที่มาที่ไปยังไง อยากให้บังได้เล่าให้กับพี่น้องทางบ้านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมชื่อหมัดนะครับผมชื่อจริงชื่ออดิศักดิ์โสสนวีก็โดยพื้นฐานและเป็นคนสตูลแต่ก็มาได้ภรรยาเป็นคนหาดใหญ่ทีนี้ถามว่า
อืม
Zaza Chicken เนี่ยเกิดมาได้ยังไงเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่เขาขายไก่ทอดอยู่เป็นรถเข็นที่
แม่ภรรยา
แม่ภรรยา
แม่ภรรยาขายไก่ทอดอยู่หาดใหญ่เหรอ
ใช่ครับผมที่ตลาดกิมหยงเลย
โอ้โห นี่แสดงว่าไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้
ใช่ครับผมของแท้เลยครับผม
ของแท้นะ
หลังจากนั้นก็คุณแม่ก็ขายไปพอส่งลูกสาวทุกคนลูกๆเรียนจบหมดแล้วคุณแม่ก็ไม่ไหวแล้วร่างกายพอคุณแม่ไม่ขายต่อแล้วปรากฏว่าพี่สาวของภรรยา
อ่า ครับ อ่าฮะ
เขามาอยู่อยู่กรุงเทพก่อนแล้วคือมาทำงานอยู่กรุงเทพก็เลยมีแนวคิดว่าจะเอาของคุณแม่เนี่ย
โอเคโอเค เอาสูตรคุณแม่
เอากลับมารื้อฟื้นขึ้นมาใหม่
โอ้
เอาคุณแม่มาทำที่กรุงเทพเลย
โห import คุณแม่มากรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ครับผมมา import ที่กรุงเทพเลย
เออ
มาจัดครัวทุกอย่างอยู่ที่กรุงเทพหมดเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็เปิดหน้าร้านที่ถนนปัญญาอินทรา
ครับครับครับ อ่า โอเค
ครับผม
อันนั้นร้านแรก
นั่นคือร้านร้านสาขาแรกของเรา
ร้านร้านสาขาแรกเออ
ครับผมจากนั้นก็เปิดขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่า
อืม
ก็มี organize
อืม
มาเชิญไปออกบูธตรงเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้ คือแสดงว่าอร่อยแน่นอนถึงได้มีคนบอกเฮ้ยพี่ต้องเอาร้านนี้แล้วเซ็นทรัลเวิลด์เลยเหรอ
ครับผม ครับผมหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยครับผม
ไอ้นี่มันเล่นใหญ่นะ อันนี้การันตีพี่น้องหนึ่งอย่างนะว่าขนาดห้างนี่เขามาเชิญไปเนี่ยไม่ง่ายนะเพราะบางคนเนี่ยบางร้านนี่เขาอยากจะไปออกห้างยังไม่ได้เลยนะ
ครับผม ครับผมเซ็นทรัลมาสั่งข้าวกล่องขึ้นไปรับประทานบนห้องประชุม
อืม
หลังจากนั้นก็เซ็นทรัลก็เชิญเราไป ไปเปิดสาขาในห้าง
โอเค
เมื่อเซ็นทรัลเวสเกต
เวสเกตนู่นนะบางใหญ่นะโอเค
ครับผมนนทบุรีเลยครับผม มีแผนจะเปิดเซ็นทรัลใหม่ปั๊บเชิญเราไปเปิดในศูนย์อาหาร
โอเค อ่าฮะ
เราก็ไป test อาหารแข่งกันสิบกว่าร้าน
อ่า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 
ปรากฏว่าของเราผ่านอันดับที่หนึ่ง
โอ้โหพี่น้อง
ทำให้เราได้ขึ้นไปอยู่บนห้างเลย
อร่อยแน่นอนเอา
ครับผมเปิดในเซ็นทรัลเวสเกตมาก็ขยายไปห้างอื่นๆต่อ
ครับ อืม
มีประมาณเกือบสิบกว่าสาขา
โอ้โห
ครับผม
ตอนนั้นผู้พี่สาวของภรรยาดูแลอยู่
ใช่ครับผม
ด้วยอ่า
ครับผมเป็นธุรกิจของครอบครัวเลยนั้น
อืมอืม
หลังจากแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในในวงจรนี้นะ
ยังไม่เข้าวงจรยังไม่เข้าวงการยังไม่เข้าวงการ
ครับผมยังไม่เข้าวงการยังไม่ได้มาขอลูกสาวเขา
เอาตอนนั้นยังไม่แต่งเหรอ
ยังไม่แต่งแล้วผมแต่ว่าเราก็เราก็รู้อยู่ว่าเขาทำ
อ๋อ
Zaza Chicken อยู่
อ่าโอเค
หลังจากนั้นก็มาแต่งงานกับภรรยา
อ่าฮะ
บวกกับวิกฤตโควิดที่เข้ามา
ใช่ใช่ใช่
ทำให้เราก็เจอวิกฤตเหมือนกับแบรนด์อื่นๆเหมือนกันคือ
เพราะว่าไม่มีอะไรใครขายได้นะลำบากมากตอนนั้น
ใช่ครับผมเราก็ทยอยปิดปิดมาเรื่อย
จากสิบสาขาเหลือ
ๆเหลือสองสาขาสุดท้าย
สองสาขาโอ้โหร้อนพี่น้องดูดิเขาสู้จริงๆนะฮะไม่ใช่แบบ
ใช่ครับผม อืม
เรามาเจอเนี่ยปลายทางของคนที่เขาสำเร็จตลอดช่องทางเส้นทางตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาลำบากนะเขาต้องสู้นะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เหลือสองสาขาแล้วก็
เหลือสองสาขาก็คือพอโควิดมาหนักขึ้นปรากฏว่าสาขายูเนียนมอลล์ลาดพร้าวไปไม่ไหวเหมือนกัน
โอ
ก็เหลือสาขาเดียว
้ สุดท้ายละสาขาหนึ่งละโอ้โหนั่งเอาเท้าก่ายหน้าผากเลยตายแล้วฉัน
ใช่ครับผม คือคือแนวคิดตอนนั้นคือบอกไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วกลับไปอยู่หาดใหญ่ดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว โอ้ประหยัดกว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไร
แต่ว่าแต่ว่า เมื่อเรามาทดลองขับไรเดอร์
อืมอืม
เรามาเจอว่าทำไมร้านอาหารอยู่บนคอนโดได้
อ่าเออเออเออใช่ใช่
ทำไมเขา ห้อยตะกร้าลงมาส่งไรเดอร์ด้านล่างได้
ใช่ใช่ใช่
และทำไมข้าวหมกไก่เราถึงขายไม่ได้
อืม
ก็ปรากฏว่ามีออฟฟิศของพี่สาวที่ข้างๆว่างอยู่เป็นครัวอยู่
อ่าอ่าอ่า
เราก็เปิดเป็น Delivery ของเราเลยงั้น
โอเคก็คือคือทำในในพื้นที่ของเราไม่ได้เปิดหน้าร้าน
ก็มา ไม่ได้เปิดหน้าร้านเป็น Delivery อย่างเดียวเลย
ดีไหม
อัลฮัมดุลิลละห์เลยบางวันนั้น
เออทำดีแล้วขายดีเลย
ก็ลูกค้าเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
โอ้แสดงว่ามันของมันดีอ่ะนะ ของมันดีคือมันอยู่ตรงไหนมันก็อร่อยอ่ะเออแล้วไงต่อฮะ
ครับผม จากนั้นก็ลูกค้าก็เริ่มเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นปรากฏว่าออฟฟิศของพี่สาวเขาก็ไปไม่ไหวเหมือนกันเพราะเจอโควิด เราต้องย้ายสถานที่
อ๋อ เราก็ต้องระหกระเหเร่ร่อน
เราหระเหหาที่ใหม่เพราะเราก็ลูกค้าเราก็ยังเยอะอยู่
เออ อ่าอ่าอ่า
ถ้าเราปิดหลายวันก็ไม่ได้
อ่าอ่าโอเค
ก็อันทำดีแล้วเราไม่ได้เราขยับออกมาจากในซอยนิดนึง
อ่า
มาได้ที่ใหม่
โอ
ปรากฏว่าตรงนี้ทำดีแล้วเลยคือบูมเลย
้ บูมเลย
ไรเดอร์เป็นสิบคันนั่งรอกัน
ยังยังไม่มีหน้าร้านเหมือนเดิม
ยังไม่มีหน้าร้านเป็น
โอ้โห
Delivery เพราะโควิดช่วงนั้น
แล้วก็หลังจากนั้นนี่ไปเปิดนะไปเปิดที่
ลาดพร้าวร้อยสิบห้าครับผมตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่
ร้อยสิบห้าอ่า โอเคพี่น้องอยู่ย่านลาดพร้าวอยู่ย่านตรงนั้นเนี่ยสั่งตรงนั้นได้นะ
นั้น ย่านลาดพร้าวเสรีไทยนะว่ามินรามคำแหงตรงนั้นคือได้หมดเลย
เออ ได้เลยครอบคลุมเลย
ครับผม พอเริ่มเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเราก็มาซื้อบ้านใหม่ที่นี่
อืมอืม โอ้โห
ที่นี่ก็เป็นสาขาที่สามตอนนี้
กี่ปีเนี่ยไอ้ที่ว่าขายตรงนู้นมาถึงตรงเนี้ย
ตรงนั้นแค่ปีเดียวเอง
ปีเดียวเก็บเงินซื้อบ้านได้ไม่ธรรมดาเขามีเริ่มมีหลายสาขาตอนนี้นี่มีทั้งหมดกี่สาขา
ตอนนี้มีสี่สาขาครับผม
สี่สาขากระจายสินค้ากระจายของแสดงว่าเขาต้องมีมาตรฐานมีครัวกลางที่นี่คือครัวกลาง
ครับผม ครับผม
มีมาตรฐานเดียวกันหมด
ครับผม
ค้าขายต้องสะอาดดีรสชาติดีงั้นเดี๋ยวเราไปดูครัวกันหน่อย
ได้เลยครับบังได้เลยครับผม
ได้ไหม อร่อยฝีมือมีวิธีการยังไงเทคนิคไงวันนี้เปิดเลยนะ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันครับ
ได้เลยครับบัง คืออันนี้ก็คือเจียวกระเทียมแล้ว เดี๋ยวก็ใส่ผงข้าวหมกลงไปครับผม อันนี้ก็คือเราใส่ผงข้าวหมกลงไปเลยให้มันหอมๆ ตอนนี้ก็คือกลิ่นผงข้าวหมกก็จะออกมา เติมน้ำลงไปเลยครับผม ตอนนี้กลิ่นมันจะฟุ้งกระจายเลย อันนี้ก็คือทุกอย่างจะผ่านการชั่งตวงหมดเลยนะครับผม ก็คือทุกสาขาก็จะหุงข้าวหมกเองหมดเลย ไม่มีการเตรียมข้าวหมกไปให้ เติมผงปรุงรสลงไปครับผม เติมนมสดลงไปอีกอย่างหนึ่งครับผม อันนี้ก็คือเราจะล้างข้าวสารก่อนนะครับ ต้องดูก่อนว่ามีมดหรือเปล่านะครับผม ข้าวสารโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสารกันมอดมาด้วย
อ๋อโอเค
เราต้องต้องล้างข้าวสารก่อนครับผม ว่าทำยังไงที่จะให้พนักงานทุกคนหุงข้าวเอง
ใช่ใช่ นี่จบ food sci มาเลยเหรอเฮ้ยเหมือนอัลเลาะห์ได้กำหนดมาเลยนะ
ได้ ใช่ครับบัง ใช่ครับ
อ๋อจบเรียน food sci อีกต่างหากเครื่องไม้เครื่องมือเขานี่ครัวนี่สะอาดมากนะฮะ
ครับผม
นี่ครัวกลางนะจะจำเป็นจริงๆที่จะต้องวุ่นวายอ่ะ
ครับผม ครับผม
เพราะมันจะต้องส่งครัวนู้นครัวนี้มีลูกค้า
ใช่ครับบังเราคิดกันมาก่อนว่าเราจะกั้นฝาผนังดีไหมด้านหน้าแต่ว่าเราก็ไม่อยากซุกซ่อนครัวของเรา
อืมอืม เออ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 
เราก็อยากให้คนที่มาทานคนที่มาเข้ามาเข้าห้องน้ำของเราเนี่ยได้เห็นครัวเลยว่า
ได้เห็นว่าเราสะอาด
เออไม่ไม่มีแมลงไม่มีหนูไม่มีอะไรวิ่งอยู่ในครัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่นี่ผมนึกว่าข้าวหมกนี่เขาทำในหม้อนะ
คือแล้วแต่สูตรไม่เหมือนกัน บางคนก็ทำในหม้อบางคนก็ทำในกระทะ
เออ เราต้องรอกวนไปเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่ผมกวนจนน้ำแห้งเลยครับผม
โอ้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสักสิบนาทีครับผม
อ๋อสิบนาทีแห้งแล้วเหรอ
ครับผม ทุก
นี่อะไรฮะ
เป็นเนยครับผมเพิ่มกลิ่นหอมครับผม
มาการีน อ้าวนี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่ร้านค้านี่เปิดให้ดูเลยนะ
ครับผม
ทำยังไงไฟต้องแรงนะพี่น้องวันหนึ่งนี่ต้องทำกี่กระทะครับเนี่ย
ตอนนี้วันหนึ่งสามกระทะครับผม
สามกระทะกระทะหนึ่งเป็นกี่กิโลเนี่ย
ครับผม กระทะละห้ากิโลครับผม
โอ้โหสิบห้าโลเมื่อกี้ผมทานนะพาภรรยาแล้วก็ลูกมาทานด้วยนะฮะแต่จ่ายตังเองนะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ไม่มีทานฟรีนะที่นี่สำหรับผมนะอร่อยกรอบนอกนุ่มในและสุกหมดแล้วซาซ่ามาจากไหนเนี่ยซาซ่า
แล้วก็ ซาซ่าเป็นชื่อของพี่สาว
อัลเลาะห์กำหนดนะคุณแม่ทำไก่ทอดหาดใหญ่เอามาเจอลูกสาวก็มาสืบทอดอย่างนี้เหมือนข้าวกะหรี่เลยเนี่ยข้าวผัดกะหรี่ไก่เนี่ยหอมด้วยพี่น้องแหมเสียดายพี่น้องไม่ได้กินหรอกต้องมากินรับรองเมื่อกี้ที่ผมสั่งข้าวอกไก่ก็มีนะเลือกได้นะพี่น้องอยากได้ part ไหน
ครับผม ครับผมครับผม ครับผมเลือกได้ว่าเป็นเป็นอกเป็นน่องเป็นสะโพก
เออสะโพกได้หมดเลยอร่อยด้วย
ครับผม ก็จะเห็นได้ว่าผงข้าวหมกก็จะกลาย กระจายทั่วทุกข้าวทุกเม็ดข้าว
มิน่าละมันถึงได้ทั่วขนาดนี้อ่ะคือมันเหมือนกับผัดข้าวต้มจนแห้งอ่ะ
ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้ผมภูมิใจในความเป็นมุสลิมด้วยเพราะถ้าเขาเห็นว่าร้านของมุสลิมเนี่ยเฮ้ยสะอาดอ่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับบัง ครับผม
ร้านของมุสลิมเฮ้ยรสชาติมาตรฐานอ่ะ
ครับผม
Delivery กลับมาซื้อหน้าร้านเนี่ยต้องเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ใช่มากินหน้าร้านโอ้โหอร่อยอาหารน่าสนใจ
ครับผม
พอไป Delivery เอาแห้งมาเลยเฮ้ย
ใช่ใช่ครับผม
มาโอ้โหแม่โอเค
ก็คือเทคนิคการหุงข้าวเนี่ยทุกสาขาทุกคนต้องหุงข้าวเป็นหมด
อ่าเขาไม่เขาไม่ได้แบบมาเฮ้ยมา set up ไว้ก่อนเลยนี่ทำให้เราดูสดๆเลยนะ
ครับผมคลุมถุงเลยครับผม
อ๋อ
ให้ไอจากความร้อนด้านล่างเนี่ยขึ้นมาปะทบกับถุงแล้วก็ทำให้หน้าข้าวหมกสุกเท่ากันหมด
อ๋อมีเทคนิคด้วย
ครับผม ครับผมอันนี้เทคนิคแบบบ้านๆเลยครับผมแต่ว่าถ้ายุคสมัยใหม่ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง
อ่า อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มีหม้อหุงข้าวนะใช่
ใช่ครับผมเนี่ยวิธีบ้านๆอย่างนี้เลยครับผมคลุมถุงไว้คลุมคลุมผ้าไว้
อ่า แล้วก็ไฟก็เปิดอยู่งี้เหรอฮะ
ครับผมประมาณยี่สิบนาทีครับผมอันนี้ก็คลุมไว้ให้ความร้อนจากหม้อเนี่ย
อ๋อคุมไว้ ลงมาอีก
ครับผม
โอ้โหสุดยอด
กระจายทั่วข้าวด้านหน้าทั้งหมดเลย
ผมบอกเลยนะพี่น้องนะมากินเนี่ย work มากคือเขาทำละเอียดมากนะไม่ใช่ทำเล่นๆนะ อัลฮัมดุลิลลาห์นี่จากในครัวนี่ยกมาให้กับพี่น้องบนโต๊ะให้เห็นเลยนะอันนี้กี่เมนูครับเนี่ย
โอ้ที่ร้านเกือบสามสิบกว่าเมนูครับบัง
จริงเหรอ
ครับผม
คุณเป็นภัตตาคารหรือว่าคุณเป็นร้านเนี่ยครับนี่
เป็นร้านอาหารธรรมดาเนี่ยบังคือพูดง่ายๆคือมุสลิมเราเบื่อข้าวหมกมากแต่เรา create เพิ่มปลาเข้ามาเพิ่มไก่กอและเข้ามา
นี่นี่นี่อันนี้อันแรกก่อนเลยอันนี้ให้ดูข้าวนะไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยจะดูดิว่ามันมันเสมอกันหมดเลยครับเขาทำให้พี่น้องเห็นเมื่อกี้เลยนะสดๆเลยนะไม่ได้แบบมีเฮ้ยเดี๋ยววันนี้แฉะพรุ่งนี้แห้ง
ครับผม ครับผม ครับผม
เขามาแบบนี้เป๊ะๆเลยแล้วมันเละมันเสมอกันเมื่อกี้นี้ผมบอกพี่น้องแต่ตอนต้นแล้วว่าผมชิมมาแล้ว
ครับผม
แล้วอร่อยมากสี่จานนะครับกับภรรยากับครอบครัวด้วยเนี่ยอร่อยจริงๆแล้วข้างในมันมีเม็ดๆอะไรก็ไม่รู้เล็กๆอ๋อ
ใช่ครับผมเป็นผงข้าวหมกครับผม ผงข้าวหมกเนี่ยเรานำมาจากหาดใหญ่โดยเฉพาะนะครับผม
import มาจากหาดใหญ่อีกแล้ว
ใช่ครับผมไม่ได้เอาไม่ไม่ไม่ได้มาหาซื้อที่กรุงเทพคือมาจากหาดใหญ่เลยครับผม
เออ มาจากหาดใหญ่แล้วนี่ครับดูครับปลาอะไรฮะเนี่ย
ครับผม อันนี้เป็นปลากระพงครับผมปลากระพงหมักกับขมิ้นแล้วก็เกลือ
โอ้โห
ครับผมแล้วก็ทอดออกมาครับผม
นี่ผมจับนี่ดังครึบเลยนะมันมันมันค่อนข้าง
ครับผมมันกรอบครับผม
นี่นะฮะโอ้โหดูเนื้อดิ
เป็นเมนูสำหรับพี่น้องที่ว่าไม่ทานไก่ไม่ทานเนื้อ
มาชอบ เออเออแล้วข้างนอกนี่กรอบนะครับเนี่ยมาชอบแล้วน่าทานมาก
เป็นทางเลือก ครับผม ใช่ครับผม
น้ำจิ้มมีแบบสีส้ม
มีอันนี้เป็นเป็นเครื่องกอแลอันนี้เป็นสีแดง
อ๋อนี่กอแล้วเออเออ
กับสีเขียว
มันต่างกันไงฮะ
ก็คือสีแดงจะเป็นเผ็ดหวาน
อ๋อฮะ
สีเขียวจะเป็นเผ็ดเปรี้ยว
อ๋อ
คือพี่น้องที่ที่มาจากใต้ก็จะทานสีแดง
ใช่
แต่พี่น้องที่กรุงเทพจะทานสีเขียว
เขา ที่บ้านผมเนี่ยผมนี่เอ่อเป็นบ้านแบบอินเดียเขาเรียกจัดนี้
ครับอ๋อ
ไม่รู้ภาษาภาษาที่นี่เขาเรียกอะไรแล้วก็มีอาจารย์
ใช่ครับผม
เออมีมีอันนี้นะข้าวหมกปลากระพง
ครับผม
ข้าวหมก
ไก่กอและ
คือภรรยาผมเนี่ยเขาชอบไก่กอและ
ครับผม
แล้วเขาไปเคยไปทานร้านหนึ่งเขาบอกมันเหมือนกับเอาเอาไก่มาแล้วก็เอามาราดน้ำสเต๊ะแต่อันนี้ไม่ใช่เขาบอกอันนี้ไม่ใช่อันนี้อร่อยจริงอร่อยมากเขาก็พยายามโอ้โหเอากลับบ้านด้วยนะฮะ
อืม ครับผม อืม ครับผม
นี่นะฮะแล้วก็น้ำจิ้มเขาจะเป็นอีกน้ำจิ้มหนึ่ง
เป็นน้ำเครื่องกอและราดราดครับผม
น้ำเครื่องกอและราดเพิ่ม
ครับผม
นะครับมีอาจาดมี
หอมเจียว
หอมเจียวอันนี้
เป็นข้าวหมกไก่ทอดครับผม
อันนี้ไก่ทอด
ครับผม
บอกเลยเลือกเนื้อได้
ไก่ทอดหาดใหญ่ครับผม
อาหารใหญ่
เลือกได้ว่าสะโพกอกน่องปีก
เออ เลือกเลยเออเอาคือผมก็เลือกอก
ครับผม พี่น้องสามารถ request ได้เลย
ไม่เอาหนังผมมาชอบแบบนั้นนะฮะนี่ก็คือไก่
ครับผม ไก่ทอดหาดใหญ่ครับผม
ไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้ของแท้อืมนี่โอ้โหดูเนื้อดิ
ครับผม ครับผมอันนี้เป็นเนื้อส่วนอกครับผม
พี่น้องดูครับนี่ครับข้างนอกกรอบ
ครับผม
ข้างในนุ่มบิสมิลลาห์ ที่สำคัญสุด
เราจะไม่ ครับผมหอมเจียวครับผม
ผมไม่ได้วางเป็น prop นะ
ครับผม
อันนี้ของจริงนะครับดูดิที่อื่นเนี่ย
มาทานที่ร้านคือยกให้ทั้งโถเลยครับ
ยกให้เอากลับบ้านได้เลย
ทานที่ร้านให้หมดครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทานที่ร้านนะฮะที่อื่นเนี่ยเขาซื้อถูกถ้วยละยี่สิบ
ครับผม
ผมถามคุณบิวเนี่ยนะฮะซื้อกินไอ้นี่เอาเขามีมาให้แล้วจบ
ครับผม
แต่ถ้าจะเอาอีกต้องซื้อไอ้เนี่ยคุณกินเท่าที่คุณกินได้คุณกินหมดโถได้คุณกินไปเลย
ครับผม ครับผมกินได้เลยครับผมไม่คิดไม่คิดเพิ่มครับผม
นะแต่ห้ามเอากินกลับไปกินบ้านนะ ดูนี่คือนี่คือแวดล้อมด้วยเมนูแข่งข้าวหมก
ครับผม
มันจริงมีมากกว่านี้นะพี่น้องต้องมาดูนะเขาสามสิบกว่ารายการ
ครับผม
อันต่อไปอันนี้เมื่อกี้ผมสั่งทานแล้ว
อันนี้ข้าวคลุกกะปิครับผมกะปินี่ import มาจากสตูลครับผม
อีกแล้ว
ครับผม
กะปิก็ต้องสตูลไก่ก็ต้องหาดใหญ่นะ
ใช่ครับผม ครับผม
นี่ฮะกุ้งฝอยแห้งทอดไอ้นี่ของเขาเปรี้ยวกำลังดี
กุ้งฝอยครับผม มะม่วงครับผมครับผม
มะม่วงเปรี้ยวกำลังดีคือคลุกนะขอไอ้อะไรอ่ะ ไอ้มะนาวเขาปรากฏว่าพอคลุกเสร็จไม่ต้องใช้ฮะอร่อยเลยไม่ต้องผสมอะไรด้วยนี่ฮะให้ไม่ยั้งเลยนะครับแล้วนี่เนื้อนะครับ
ครับผม ครับผมเป็นเป็นไก่ครับผมไก่หวานครับผมไก่หวาน
เนื้อ เอาไก่เหรอ โอ้ยอร่อยอ่ะ
ครับผม
ผมทานผมนึกว่าเนื้อนะเนี่ยมาชอมาอร่อยมากจานนี้พี่น้องต้องทานไม่อร่อยเอามาให้ผม
ครับผม เป็นเมนูใหม่ของทางร้านในตอนนี้
ใช่ไหม
มีเฉพาะสาขานี้ครับผมตอนนี้สาขาอื่นยังไม่มี
เอาเหรอ เอาแล้วผมจะสั่งกินทำไงเนี่ย
อ๋อต้องสั่งสาขานี้ครับผม
เดือดร้อนแล้วสิ เดือดร้อนแล้วสิเนี่ยอืม
ใช่ตอนนี้มีแค่สาขานี้สาขาเดียว
จริงป่ะ
กำลังปรับสูตรทุกอย่างให้มันนิ่งแล้วก็ไปสาขาอื่น
ผมบอกเลยว่านิ่งแล้วอร่อยมากจานเมื่อกี้ผมทานอร่อยจริง
ครับผม ได้เลยครับบัง ได้เลยครับผม
มาชอบเนาะอร่อยมากนะครับคือ
ครับผม
คือคนจะทำอันนี้ต้องถึงเครื่องจริงต้องต้องใจถึง
ครับผม
งั้นไม่อร่อยคือมันไม่ได้มีแบบน้ำน้ำจิ้มน้ำอะไรอ่ะคือมันต้องอร่อยเออนะฮะแล้วเครื่องเขาถึงด้วยไก่เกยไข่แต่ไม่รู้เขาจะขายคุ้มหรือเปล่านะเพราะเครื่องเขาเยอะเอาจริงต้องให้คุ้มนะฮะ
ใช่ครับผม คุ้มครับผม ครับผมเพื่อพี่
อันต่อไปเพื่ออะไรนะฮะเพื่อพี่น้องมาชอแล้วปากหวานด้วยนะครับไม่ธรรมดานะอันต่อไปฮะอันนี้เขาเรียกอะไร
เพื่อพี่น้องครับผม ใช่แล้วผม เป็นโรตีแกงมัสมั่นครับผมมัสมั่นเนื้อ
โอ้ มัสมั่นเนื้อด้วยพี่น้องโอ้มาชอล้อนี่เนื้อจริง
ครับผม ครับผม
เนื้อเลยโอ
ครับผม้
นี่อาจารย์ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ชุดนี้แปดสิบบาทครับผม
จำผิดเปล่าภรรยานี่เขาจำผิดป่ะเนี่ยแปดสิบ
ครับผม แปดสิบบาทหน้าหน้าร้านนะครับผมแล้ว
เฮ้ยแปดสิบนี่คุณไม่พลาดนะเดี๋ยวมาเขาไม่ใช่แล้วเขายุ่งนะ
ได้เลยครับผม
โอ้โหให้ให้มันให้อะไรแล้วก็รวมโรตี
ครับผม
อาจารย์อร่อยกินแล้ววันก่อนนี้สั่งอาจารย์มาถ้วยหนึ่งแย่งกันกินนะไม่ใช่วันก่อนเมื่อกี้อร่อยเยี่ยมอันนี้นะฮะแล้วเนื้อด้วย
ครับผม อาจารย์อาจารย์ก็ขอเพิ่มได้ครับผม
ขอเพิ่มได้คิดตังค์เปล่า
ครับผม ไม่คิดครับผม
โอ้ อร่อยอร่อยอาจารย์เขานะ
ครับผม
ถึงเครื่องจริงๆรสชาติดีมากนะครับตัดเลี่ยนได้แบบสุดๆไล่เนี่ย
เป็นโรตีครับผมโรตี
โรตีนี่ซื้อใช่ไหมเดี๋ยวตีเอง
ก็คือตีเองครับผม homemade homemade
จริงดิ
ครับผมเป็นสูตรเฉพาะครับผม
ผมว่าคุณเกินไปแล้วนะผมกินแบบนี้แล้วกันบิสมิลลาห์
ครับผม
อร่อยอร่อยมากบอกเลยว่าของเขาดีมีคุณภาพแล้วคำที่เป็น homemade นะน้ำมันแทรกได้
ครับผม
ไม่ใช่แบบว่ามาแบบจิ้มแล้วก็เอาอ้าวเฮ้ยน้ำไม่มีติดเลยกินแต่แป้งเปล่าๆนี่น้ำแทรกได้นะแต่ผมว่ามากินที่ร้านตรงเนี้ยใครที่แบบมาเนี่ยมากินเถอะเพราะมันอร่อยกว่ากันที่ไปไอ้ไอ้ไรเดอร์นะแต่ร้านเขานั่งน้อยหน่อยนะอันนี้ครับ
ใช่ครับผม ครับผม ครับผม ก๋วยเตี๋ยวแกงครับผม
ขอโทษนะฮะ
ได้เลยครับบัง
โอ้โห
เครื่องเน้นๆเลยครับผม
นี่มันขอโทษนะมันมันมันเมื่อกี้มันร้อนนะฮะมันของเคยร้อนแล้วดูเขาให้เนื้อดิชิ้นบักเอฟนะไข่แล้วก็ต้ม
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่อันนี้เนี่ยคุณแม่ไม่น่าทำ
อันนี้เป็นภรรยาคิดสูตรเองครับผม
เออเอาเดี๋ยวดูซิว่าฝีมือภรรยานี่เป็นไง ไปไหนไม่รอดนะ
<laughs>
สามีไปไหนไม่รอดนะถือว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ภัตตาคารนะครับ
ครับผม
ราคาร้านอาหารธรรมดานี่เลยแต่มีความอร่อยอย่างมากเลย
ครับผม
ก็นับถือฝีมือจริงๆนะฮะท้ายนี้บังหมัดเนี่ยช่วยแนะนำพี่น้องหน่อยว่าร้านอยู่ที่ไหนเชิญชวนมาทานพร้อมขอเบอร์โทรศัพท์ขอเฟซขออะไรต่ออะไรเชิญครับ
ครับผม ก็ร้านนะครับสาขาที่หนึ่งจะอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตศูนย์อาหาร food court ชั้นสามนะครับผมที่เซ็นทรัลบางใหญ่นนทบุรีสาขาที่สองจะอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยสิบห้า
อืม
ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิ
ไม่มีที่นั่ง
ครับผมไม่ไม่มีที่นั่งลูกค้าสามารถ take away ได้หรือว่าสั่งผ่าน
อ่า
Delivery
Delivery
ครับผม
อ่าต่อ
สาขาที่สามคือสาขาถนนพระยาสุเรนสามสิบ
จอดที่นี่แหละ
หรือว่ารามอินทราร้อยเก้าก็ที่นี่นั่งทานได้มีห้องแอร์ครับผม
อืมห้องแอร์เย็นสบายน้ำเพียบ
ครับผมหรือไม่ก็ถ้าหากว่าไม่มีเวลาว่างก็สั่งผ่าน Delivery ได้ครับผมสาขาที่สี่กันนี้กำลังกับเปิดอีกครั้งหนึ่งก็คือสาขาเพชรบุรีตัดใหม่
อืม อืม
ครับผมตอนนี้สี่สาขา
มาชาอัลลอฮ์สั่งได้หรือว่าจะมาที่นี่มานั่งเนี่ยโทรศัพท์มาได้โทรศัพท์มาคุยกับบังหมัดเบอร์อะไรฮะ
ครับผม ศูนย์เก้าหกแปดแปดศูนย์ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
อืม ศูนย์ เก้า หกแปดแปดศูนย์ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
แปดแปดศูนย์ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
แล้วมีเพจไหม
หรือไม่ก็เพจ Zaza Chicken เลยครับผม
อ๋อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะฮะพี่น้องสามารถ
ใช่ครับผม
search ค้นหาข้อมูลหรือโทรศัพท์มาจองได้
ได้เลยครับผม
หรือว่าโทรศัพท์มาแล้วเดี๋ยวมารับก็ได้
ได้ครับผม
นะฮะหรือว่าพี่น้องจะสั่งเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ย Delivery มีอะไรมั่ง
มี GrabFood LINE MAN
อืม อืม
foodpanda แล้วก็โรบินฮูดแล้วก็
อืม
Shopee Food ครับผม
คือคุณมีหมดเลย
ครับผม
เรียกว่าได้รางวัลด้วยนะ
ครับผม
Grab Thumb Up นะฮะ Thumb Up แบบนี้และผมนะฮะฮูเซนก็ Thumb Up ด้วยเหมือนกันเพราะว่าของเขาอร่อยและใช้ของดี
ยาซากันแล้วครับบัง
แล้วไม่ไม่มีแบบหมกเม็ดหรือว่าต้องการกำไรให้มากได้ข่าวว่าไปทำบุญเยอะ
ครับผม ครับผม
ไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าไปช่วยนี่ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดทรงประทานริสกีที่ฮาลาลครอบครัวที่มีบารักัตลูกหลานที่ซอและอย่างมากมายนะครับ
บัง
ท้ายนี้ครับผมฮุเซนโมมินนะครับต้องจากลากันไปแล้ว Business First นะครับเป็นรายการที่ไม่หวังผลกำไรใดๆไม่มีการเก็บเงินเรียกเก็บเงินใครมาเรียกเก็บเงินพี่น้องไม่ใช่ไว้นะผมมากินเนี่ยผมเสียเงินเลยนะครับอันนี้บอกนะเป็นรายการที่ต้องการตอบแทนสังคมคืนกำไรสู่สังคมเหมือนที่สังคมได้ดูแล White Channel มาตลอด สิบสอง ปีสำหรับวันนี้นะครับจากลากันไปก่อนนะผมและบังหมัดนะครับพบกันใหม่เทปหน้าจะไปที่ไหนพี่น้องคอยติดตามครับว่าเป็นไรเตาฟิกวะลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม ครับผม วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์